อันนี้มันรถอะไรครับ
วันนี้เรามาในเวทรถตอนเดียวกันบ้างนะครับ
เฮ้ย
เป็นตอนเดียวแบรนด์รองครับ ผม
โหราคาเป็นไงเนี่ย
ราคาแบบ ผมว่าถูกนะ
อ่า
ตอนเดียวแบรนด์รองผ่อน 5,000 เองครับ
โอ้
ก็เดี๋ยวจะได้อะไรบ้างและ จะสวยสดงดงามขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราขึ้นมารับชมไปพร้อมๆกันได้เลย นี่ตามรถแล้ว
เราขออนุญาตขึ้นรถด้วยครับ โอ้ย
ท่อเดิมๆนะ
อ่า
เอาละ โอเค
อันนี้เราไปตรงไหนกันดี
เดี๋ยวไปตรงโน้นดีกว่า เดี๋ยวไปหาที่โล่งๆจอด สักนิดหนึ่งนะครับ
นะครับ
ก็เลขไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้เดี๋ยวจอดกลางแจ้งเลย รีวิวภายในก่อน อ่ะสำหรับคันนี้ครับผมเป็น Mitsubishi Triton 2.5 GL ตอนเดียวครับ ปี 2018 เปิดราคากันอยู่เพียงแค่ 259,000 บาทนะครับ ราคานี้ซื้อสดซื้อผ่อนเดี๋ยวดูโปรโมชั่น แล้วก็ดูส่วนลดเพิ่มเติมให้อีกนะครับ ก็จะมีในส่วนของเรื่องเครื่องเล่นนะครับผม เป็นวิทยุ CD MP3 ทั่วไปนะครับ ระบบแอร์ปรับจูนมือครับผม ไฟฉุกเฉิน แล้วก็ช่องนี้นะครับ ยุค90 เลยนะครับ นี่ ช่อง
รถเออรถผมก็มีนะ
จุด
<laughs> แต่ว่ามันหายไปแล้วเนี่ย
ยุค 90 เลยนะครับ แต่ว่าพอเป็นรุ่นใหม่ๆบางทีเขาอาจจะแบบ หรือว่าท็อปมากอ่ะ เขาจะไม่ให้แบบนี้มาแล้ว
อ่า
เขาจะแบบเป็นช่องชาร์จไฟทั้งหมดเลย
ใช่ เพราะว่า
นะครับ
เราก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกไอ้พวกเนี้ยเอาจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มี
เอาเอาอ่า
ช่องเสียบ USB นะครับ
ใช่ครับ
ระบบเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับผม ส่วนตามพื้นตามอะไรก็คือปูหนังหมดเลยและ Signature ครับคันนี้ เดี๋ยวถอยหลบก่อน เลขไมล์ครับ พี่ๆ คุณลูกค้าทุกท่าน นี่ อยู่ที่ 16,972 กิโลนะครับผม
โหขับน้อยมากอ่ะ
ใช่ครับ เลขไมล์ยังไม่ข้าม 20,000 ก็ตีไป 17,000 ละกัน เลขกลมๆ
ใช่
นะครับ แล้วก็ให้ถุงลมนิรภัยมาคู่หน้านะครับ ส่วนคอนโซลด้านหน้านี้ เลี่ยมๆเลยนะครับผม เลี่ยมๆใหม่ๆเลยนะครับ
ฝั่งคนนั่งก็มีนะครับผมเป็นถุงลมนิรภัย
มีสมุด คู่มือหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูเลย
นี่ครับผม
นะครับ ก็ มีเป็นคู่มือของไททันนะครับคุณลูกค้าไททันตรงรุ่นเลย นะครับ ครบครับผมไปเดี๋ยวเราไปรับชมภายนอกกันตรงนู้นนะครับผม
นะครับ
อันนี้นะครับผมเราก็ได้นำรถขึ้นมาจอดบนแท่นรีวิวของเราแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ภายในจะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเปิดประตูให้แสงเข้าก่อน แล้วก็คันนี้ได้กุญแจมา1ดอก กุญแจธรรมดานะ เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นธรรมดาจริงๆนะครับ ก็เบาะหนังก็คือได้มากว้างๆเลยแค่มีขั้นกลางเป็นเบรกมืออย่างเดียว นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของเรื่อง การปรับเบาะนะครับ บางทีคุณลูกค้ามองด้านข้างเนี้ยเอ้ย เบาะด้านข้างเนี้ยมันสามารถปรับเอนพับเบาะอะไรได้หรือเปล่า สังเกตเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่เลยอารมณ์แบบยุค
90
90 เลยนะครับเนี่ยยุค 90 เลยย้อนวัยกันไปแบบลึกๆเลย
โอ้ ยลึกจัดนะอันเนี้ย
นะครับ ก็คือดึงออกมาปุ๊บอย่างนี้แล้วก็ดันได้เลย
อ่ะ จำได้เลย
เดี๋ยวให้ตากล้อง
ดึง
ช่วยดึงหน่อยนะครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวผมดึงนะครับดึงตรงนี้หนึ่งสองอึ๊บ
เนี่ยก็ปรับได้นะปรับได้ประมาณนี้นะครับ
ได้ แล้วเราก็ล็อกไว้
เพราะว่าถ้าแบบเป็นคนขับบางทีแบบเอื้อมไปเลียมอาจจะไม่ได้อาจจะทำให้กล้ามเนื้อเรา
ใช่
<laughs> อักเสบ ก็เป็นได้
ทางที่ดีก็อย่าไปปรับมาเลยครับ
ใช่ครับผมเนี่ยปกติแล้วคือเนี่ยปรับจนเอนสุดเนี่ยก็คือ
นั่งได้
โอเคแล้วนะครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวไป รับชมรอบๆตัวเลยกันต่อได้เลยนะครับ มาครับ ก่อนอื่นที่จะดู รอบนอกนะครับเราเปิดฝากระโปรงมารอแล้ว มาครับรับชมเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันอันนี้จะเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับดีเซล4สูบ 2,500 ซีซี นะครับ นี่ <coughs> เป็นระบบเครื่องยนต์ common rail นะครับผมของ Mitsubishi Triton นะครับเครื่องยนต์ 2,500 ครับผมระบบต่างๆอยู่ครบนะครับเซ็นเซอร์รอย mark จุดต่างๆครบครับผม อันนี้ให้ดูสภาพรถวิ่งไป10,000 กว่าโลนะครับ แต่ว่าพวกห้องเครื่องต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ลงน้ำยาอะไรให้เลยนะให้ดูแบบ เพียวๆก่อนนะครับผมให้ดูแบบเพียวๆกันไปก่อนนะครับก็คือแค่ ขัดล้างเบื้องต้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนออกเนี่ยเราก็จะมีน้ำยาเคลือบเงาลงให้นะครับผมแล้วก็ สำหรับในเวทนี้นะครับยังมีปั๊มแยกมาอยู่
อ้าวปั๊มแยกคืออะไรอะ
ปั๊มแยกนะครับ มีลูกค้านะครับผมนั่นก็คือเราก็ว่ากันไม่ได้นะครับผมสำหรับท่านที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมหรือว่ามีข้อมูลที่มากกว่าก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับบางทีแบบไม่เคยแบบใช้รถที่มีปั๊มแยกหรือว่าใช้รถเก๋งมาทั้งชีวิตเลยถ้ามีปั๊มแยกเนี่ยก็คือ เวลาแบบน้ำมันหมดแห้งเลย
อ้าว
ก็ เอาน้ำมันมาเติมแล้วพอสตาร์ทชึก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 อ่ะมันไม่ติดนะครับมันจะไม่ติดถามว่าถ้าเราชึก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 ต่อไปเรื่อยอาจจะทำให้ไดสตาร์ท
อ๋อ
ไหม้หรือเป็นอะไรไปก็ได้นะครับผมเราก็แยกมันจะช่วย แยกไปจึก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 อ่ะเนี่ยตรงนี้มันกดได้เราก็แยกไปแยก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 ไปเรื่อยพอเริ่มตึงๆมือนะครับผม
อ่า เออ อืม
เราก็เดินอ้อมไปสตาร์ท
อ่า
อันนี้ในกรณีที่เราอยู่คนเดียวนะครับก็แยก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 แล้วสตาร์ทชึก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 สักเดี๋ยวหนึ่งแล้วเราก็ลงมาแยกใหม่ประมาณสัก 2-3 รอบมันก็น่าจะติด หรือถ้ามันแห้งจริงเลยก็อาจจะสัก 4-5 รอบนะครับเพราะว่าเราไม่แนะนำให้สตาร์ทลากยาวมากๆนะครับหรือว่าถ้าเรามีมา2คนเนี่ยเราก็ให้สตาร์ทคนหนึ่งแล้วก็แยกช่วยคนหนึ่งมันก็จะติดได้ง่ายขึ้นนี่ในกรณีที่ขับรถแบบน้ำมันหมดคาเท้าเราไปเลยนะครับแต่ถ้าแบบ รุ่นที่ว่าไม่ได้มีปั๊มแยกผลิตมานะครับอันนั้นก็คือมันจะมีเป็นพวกปั๊มติ๊กดูดอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนั้นก็
ใช่
ก็เปิดกุญแจรอ อะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือมันมีหลายวิธีหรือว่าบางทีช่างอาจจะไปช็อตที่ตาม ปั๊มติ๊กอะไรเงี้ยอันนั้นคือเป็นกรณีที่เรื่องของช่างซ่อมรถนะครับ พอก็มีลูกค้าโทรมาถามอยู่นะครับผมว่ารถ เอาน้ำมันมาเติมแล้วแล้วทำไมไม่ติดนะครับถ้าเป็นรถแบรนด์แบบแบรนด์หลักแบรนด์อะไรก็คือจะมีแต่ว่าบางรุ่นเขาก็ไม่มีมานะครับบางรุ่นไม่มีมาก็ไม่ต้องตกใจก็ลองเปิดกุญแจค้างไว้ให้พวกปั๊มติ๊กอะไรมันทำงานเงี้ยให้มันดูดน้ำมันพักใหญ่ๆอ่ะแล้วก็ค่อยสตาร์ทรถนะครับ อ่ะมาดูในส่วนด้านหน้ากันต่อนะครับ ว่าจะสวยถูกใจคุณลูกค้าหรือเปล่าครับผมอันนี้ก็จะเป็นรุ่นไฟส้มแล้วนะครับผมไฟตาสวยๆนะครับแต่ว่าตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะครับในรุ่นเริ่มต้นนะครับ มาต่อกันที่ด้านนี้นะครับผม สีสันสวยงามนะครับเราดูแลเก็บรายละเอียดให้แล้วนี่ ก็คัดสีชวีวันนะครับใหม่ๆเลี่ยมๆเลยและที่ขาดไม่ได้เลยเรื่องของล้อยางนะครับยางสภาพใหม่มากเลยอ๋อยางใหม่นะครับผมยางใหม่ปี 23นะครับผมเป็นยางดีดโตน
ใหม่เลย
นะครับ ถึง ยางเดิมอ่ะมันจะวิ่งแค่10,000 กว่าโลแต่ว่ามันลงตั้งแต่ปี18อะครับ
ใช่
อายุมันนานเกินไปมันน่าจะไม่ค่อยตอบโจทย์แหละ นะครับผมอ่ะอันนี้ก็
ดูยาง
เนี่ยของใหม่นะครับผมของใหม่นะครับเป็นล้อขอบเท่าไหร่15นะครับกระทะล้อเดิมศูนย์
อ่า รถกระทะ ใช่
ยาง215 70นะครับช่วงลงช่วงล่างอะไรก็คือดูแลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงมุมแก้มครับผมกระจกด้านข้างปรับมือธรรมดานะครับ จกมองข้างเนี้ยพับมือธรรมดาแล้วก็ ปรับเลนก็ปรับที่มือนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกัน มันจะไม่แบบกึกกักกึกกักเลยนะแต่ถ้าแบบปรับเลนไฟฟ้าถ้าเรามากดเลนมันก็จะกึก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 เพราะมันจะมีมอเตอร์อยู่ข้างในนะครับแต่เนี้ยก็คือปรับมือได้เลยนะครับประมาณนี้
อืม ใช่
เนี่ยซ้ายขวา
เออ
เห็นไหม
แต่ถ้าเกิดปรับแล้วพับไปทางโน้นนี่ <laughs> คนละเรื่อง
แล้วก็มีกันสาดมาให้นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมเบาะหนังภายในก็สวยๆเลี่ยมๆเลยเพราะว่าเราได้ทำการสปาให้แล้ว นะครับเราได้ทำการสปาให้แล้วนี่ ก็ผ่านนะครับผมสภาพ ภายในก็ให้ 98% นะครับ แล้วก็สำหรับ Mitsubishi ตอนเดียวตัวเปล่าเนี่ยเขาจะให้เป็น เหล็กเสริมตรงลูกกระบะนะครับเนี่ยว่าจะเจาะออกมาตรงนี้เวลาแบบมัดของหรือว่าขึ้นของเพราะว่ารุ่นเนี้ยที่ถ้าลองย้อนกลับไปดูโฆษณาที่ว่าเขาเข็นอะไรนะ เข็นปลาเข็นอะไรนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วเขาเข็นอะไรไม่รู้อะก็สามารถยึดเหนี่ยวรั้งตรงนี้ได้นะครับผมแบบเอาเชือกมามัดแล้วก็รั้งตรงนี้ได้นะครับถือว่าทำมา ตอบโจทย์นะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องไปหาคอกใส่เพราะถ้าเราใส่คอกใส่อะไรเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของการแจ้งขนส่งอะไรมันก็อาจจะวุ่นวายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่นี่ก็คือตอบโจทย์มาเลยนะครับเดี๋ยวแวะดูด้านนี้กันต่อ ยางใหม่4เส้นนะครับ เปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยช่วงล่างสวยๆครับผมนี่ชุดแหนบสวยๆนะครับแล้วก็ตามซุ้มลงซุ้มล้อนะครับ สวยทุกจุด รถใช้งานไป10,000 กว่าโลนะครับคุณลูกค้า
โอ้ คุ้มจัดอ่ะ
คุ้มนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูลูกกระบะแม็กไลเนอร์กันนะครับอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะ นี่เลยของ Mitsubishi Motor แท้นะครับ อาจจะมีร่องรอยการใช้งาน
ใช้งาน
มาบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวมา รับชมด้านหลังกันต่อก็สำหรับด้านท้ายนะครับคุณลูกค้าทุกท่านนี่เลยไฟท้ายสวยๆนะครับผมแล้วก็ที่ตรง จับเปิดฝาท้ายเนี่ยก็ตอบโจทย์นะนี่ทำมานะครับผมเวลาแบบเปิดใช้งานหรืออะไรเงี้ยนะครับมันก็จะจับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมนี่ก็ลงจับขึ้นลงเหมือนแบบ นี่ เฮ้ย ยกน้ำหนักได้นะ นี่ออกกำลังกายให้ได้ที่ฝาท้ายรถของเรา นะครับ
ได้เหรอ <laughs> โอเค
<laughs> ก็คือเนี่ยเขาทำมาเป็นแบบสำหรับไว้เอาเชือกคล้องหรือว่ามัดเหนี่ยวรั้งอะไรข้างบนเงี้ย
ถือว่าเขาเก็บรายละเอียดดีนะว่าแบบใส่ใจพวกลูกยงลูกยางตรงนี้
ใช่ครับ หรือไม่ก็แบบ ขนเป็นลังเป็นสินค้าอะไรเงี้ยแล้วก็มีตะข่ายมาครอบแล้วก็เอาเชือกมามัดมัดมัดรอบๆไปเลยนะครับแล้วก็มีกันชนเหล็ก
อ่า
ตรงท้ายนะครับ
แถมแถมไป
ก็ยกให้ไปเลยนะครับผมไม่ชอบใจจะไปถอดออกจะไปขายให้ใครก็ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับผมยางใหม่4เส้นนะครับพวกระบบช่วงลงช่วงล่างอะไรก็คือ เราดูแลให้หมดแล้วนะครับ พวกเหล็กตรงลูกกระบะก็ เหลี่ยมๆแข็งแรงนะครับ อ่ะโอเคครับผมก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ทุกๆช่องทางของ KRsmartCar ครับแล้วก็สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงได้ทุกวันที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่ครับผมก็ตั้งอยู่เส้นถนนมาลัยแมนครับช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14 อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรี นะครับอ่ะโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมี รถอะไรมาให้ ได้เหรอ ไม่ได้ อ่ะสำหรับท่านที่ชื่นชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไป <laughs> ใครอยากเรา จะมีรถอะไรมาให้รับชมก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ